หลายคนที่ใช้วัตถุมงคล เรื่องของการผูกจิต อยากจะรู้ว่าทำอย่างไรถึงจะแรงที่สุด วันนี้อาจารย์มาแนะนำสั้นๆให้นะ เป็นเคล็ดลับที่สั้นๆ ง่ายๆ แล้วก็แรง อันดับแรกเลยนะ วัตถุมงคลที่ใช้เรื่องของการเรียกจิตผูกจิตเนี่ย อาจารย์แบ่งง่ายๆมี2ประเภท ประเภทตะกรุด กับประเภทน้ำมันก็ได้ ทีนี้นะ ประเภทตะกรุดก่อน เริ่มต้นเลยเนี่ย หลายคนอยากมีเสน่ห์แรงมากๆ ให้ใช้ตะกรุดโยนีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ ตะกรุดโยนีเป็นตะกรุดที่มีการพันแบบพิสดารมีของมหามนตราที่เดียวในโลกนะ เป็นตะกรุดที่จานยันโยนีใหญ่ นั่นคือพลังมหาเสน่ห์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะ จะอยู่ในนี้ คนที่พกพาก็มีลักษณะของความมีเสน่ห์กับคนทั่วไป แต่ถ้าเราเน้น อยากให้มีเสน่ห์กับเป้าหมายกับคนที่เราตั้งใจคาดหวัง มีวิธีการทำแบบนี้ อันดับแรกเลยนะ ถ้าสมมติว่าเรามี น้ำมัน นะ ที่แรงๆขึ้นมา เช่นน้ำมันโลหิตราคะ ซึ่งมีรากราคะแช่อยู่อย่างเงี้ย ให้เราเอาน้ำมันที่อยู่ในโลหิตราคะเนี่ย เอามา ชโลมที่ตะกรุด ก่อนที่จะพกพาไปในระหว่างวัน แบบนี้ก็จะแรงมากๆ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราพก พาน้ำมัน แล้วก็ทาที่ตะกรุดไปน้ำมันอาจจะพอทาเสร็จแล้วเก็บไว้ได้ แต่ตะกรุดนี้ก็จะกลายเป็นตะกรุดที่เพิ่มพลังด้วยการทาน้ำมันโลหิตราคะเข้าไป พอพกพาไประหว่างวันแล้วก็จะแรงที่สุด ส่วนใครที่เน้นเลยว่าเอาแรงๆเลย แรงๆเลย ก็ใช้ลักษณะของน้ำมันหมื่นมนราคะแบบนี้ น้ำมันหมื่นมนราคะปกติแรงกว่าน้ำมันพรายอีกนะ คนที่ใช้น้ำมันหมื่นราคะเนี่ยแต้มที่หน้าอก กับหน้าท้องของตัวเองก็จะเกิดพลังพิศวาสอย่างแรง แม้ใช้น้ำมันโดดๆ แต่ถ้าเกิดว่ามีตะกรุดโยนีด้วยให้น้ำมันหมื่นมนราคะเนี่ยชโลมที่ตะกรุดโยนี แล้วพกพาตะกรุดไปจะเป็นเหมือนอาวุธที่ร้ายแรงสุดๆ ส่วนใคร ที่เน้นได้อยากให้คนที่เป็นเป้าหมายคิดถึงแบบโดยตรงเลย ให้ใช้ตะกรุด เริ่มต้นเลยนะ อย่างน้อยต้องมีตะกรุดยันสั่งรัก ยันสั่งรักเป็นตะกรุดดอกแดงๆ แล้วก็พันด้วยเชือกขาวแบบนี้ ถ้าหากว่า พกพาก็จะมีผลกับคนที่เป็นเป้าหมาย แต่ถ้าเกิดก่อนนอนเอาวางไว้ใต้หมอน ก่อนที่จะนอนนะ นึกถึงหน้าคนที่เรารัก หากอยากเพิ่มพลังตะกรุด ให้ใช้น้ำมันโลหิตราคะ หรือน้ำมันทางเสน่ห์เนี่ย แต้มทาที่ตะกรุดแบบนี้ แล้วก็วางไว้ก่อนนอนหรือพกพา แต่ถ้าแรงสุดๆเลย ก็ใช้ลักษณะของน้ำมันหมื่นมนต์ราคะแบบนี้ แต้มที่ตะกรุดนะ คนที่เป็นเป้าหมายเราอะไม่ไปไหนเสีย จะหลับจะนอนจะตื่น ก็คิดถึงแต่เรานี่คือวิธีการนะที่อาจารย์เอามาแนะนำว่าอ๋อใช้อย่างไรให้แรงให้คู่กันทั้งตะกรุดแล้วก็น้ำมันทุกขวด จะเป็นลักษณะของการใช้ของที่มีพลังต่อเนื่อง แล้วก็มีพลังรุนแรงเพิ่มเพิ่มกันไป ขอให้ทุกคนโชคดีได้ครอบครองน้ำมันและตะกรุดในลักษณะของการสั่งรักสั่งจิต เริ่มจากตะกรุดโยนี เริ่มจากตะกรุดยันต์สั่งรัก น้ำมันโลหิต ราคะ และน้ำมันหมื่นมนต์ราคะ ขอให้ทุกคนเป็นคนที่เจ้าเสน่ห์อยากได้อยากให้ใครคิดถึงก็คิดถึงถวิลหาไม่รู้จักหมดจักสิ้น ขอให้ทุกคนโชคดีได้ครอบครองสวัสดี